โครงการอส.ปะทิวปั่นด้วยใจไปกราบพระบรมศพ ซึ่งก็ได้กำหนดเดินทางนะครับในวันนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับไปตามเส้นทางต่างๆตามหมายที่กำหนด เพื่อจะไปสู่กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ไปกราบพระบรมศพ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ท่านได้เสด็จสู่สวรรคาลัย พวกเรานะครับส่วนราชการและก็พี่น้องประชาชน ที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็ต้องขอชื่นชมนะฮะกับ โครงการนี้นะครับที่หลายท่านนั้นได้มีใจอาสาได้แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีนะครับแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชหรือรัชกาลที่เก้าของเรานะฮะซึ่งก็เป็น ตัวแทนของพวกเรานะครับ ชาวอำเภอปะทิวแล้วก็จังหวัดชุมพรนะครับที่จะได้ปั่นนะครับเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่จะบ่งบอกไปตามเส้นทางต่างๆว่าเรานั้นนะฮะรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแล้วก็แสดงออกนะฮะที่จะ ถวายความอาลัยนะครับ ที่ท่านได้เสด็จไปสู่สวรรคาลัยนะฮะเป็นตัวแทนพี่น้องทั้ง เจ็ดตำบลเจ็ดสิบห้าหมู่บ้านนะครับที่จะปั่นไปการปั่นนั้นก็เป็นการประชาสัมพันธ์เป็นการออกกำลังกายเป็นการแสดงทั้งกายวาจาใจก็ครบนะครับถ้วนนะฮะแล้วก็ผ่านชุมชนผ่านสถานที่ต่างๆก็จะทำให้ พี่น้องประชาชนได้รับทราบได้รู้จักได้สร้างความเข้าใจแล้วก็สื่อต่างๆหรือพี่น้องต่างๆก็จะ ได้ประชาสัมพันธ์สื่อออนไลน์ เพื่อจะส่งกำลังใจและก็ปล่อยขบวน
ถ่ายวิดีโอ
หนึ่ง
ป้าหลวงพ่อถ่ายรูปนิ่งนะเดี๋ยวถ่ายวิดีโอเดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปกันนะโอเค
สอง สาม เชิญเลยครับ จับเลยครับ จับมือครับจับมือครับ ครับ